สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพบกับช่อง โอมมินิไบค์ Channel นะคะ หรือมาจากเพจโอมมินิไบค์นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการจูนคาบูนะคะอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะเรียกว่าไขควงแบนนะคะ ไขควงแบนยาวนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะคือตัวคาบูนะคะ ตรงนี้นะคะเขาจะเรียกว่าสกรูอากาศนะคะ หรือบางคนก็จะเรียกว่าสกรูน้ำมันนะคะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะเรียกว่าสกรูเดินเบานะคะ ก็จะมี2ตัวนี้นะคะ ที่ไว้ปรับจูนคาบูนะคะ คนส่วนใหญ่นะคะเขาจะแนะนำว่าให้จูนอากาศ รอบครึ่งนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ รอบครึ่งเป็นแบบไหนนะคะ เราก็มาดูกันเลยนะคะ ว่ารอบครึ่งเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะสกรูอากาศเราก็หมุนเข้านะคะ หมุนเข้าไปนะคะ หมุนเข้าไปจนแน่นมือนะคะ อันนี้คือแน่นมือแล้วนะคะ แล้วรอบครึ่งเป็นยังไงนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ สงสัยนะคะ ก็ ทำมาร์กไว้ที่จุดตรงนี้เลยนะคะ จุดตรงนี้ แล้วเราก็หมุนกลับนะคะ อันนี้คือ ครึ่งรอบนะคะ ครึ่งรอบ เราจะเหลืออีกหนึ่งรอบนะคะ จะได้เท่ากับรอบครึ่งนะคะ แล้วเราก็หมุนไปนะคะ อันนี้นะคะ เป็นรอบครึ่งแล้วนะคะ แล้วเราลองมาสตาร์ทรถดูกันนะคะ ว่ารถมันใช้ได้ไหม ถ้ารถใช้ไม่ได้นะคะ เราจะมีวิธีของเราเทคนิคของเราจากเพจโอมินิไบค์นะคะ บางคันนะคะ รถที่ตั้งรอบครึ่งนะคะ ก็จะใช้ได้นะคะ บางคันใช้ไม่ได้นะคะ แล้วเรามีเทคนิคของเรานะคะ จากเพจโอมินิไบค์มาแนะนำให้เพื่อนๆรู้นะคะ ว่าทำแบบไหน ตรงนี้นะคะ สกรูอากาศเราไม่ต้องไปสนใจแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ สตาร์ทรถให้ติดก่อนนะคะ พอเพื่อนๆสตาร์ทรถติดแล้ว ให้มาที่สกรูเดินเบาตัวนี้เลยนะคะ แล้วเพื่อนๆหมุนสกรูเดินเบา หมุนเข้านะคะ หมุนเข้าไป ให้รถมันเร่งในระดับที่พอสมควรนะคะ ไม่ใช่เร่งสุดนะคะ พอรถเร่งในระดับที่พอสมควรแล้ว ให้เพื่อนๆนะคะ มาที่สกรูอากาศตัวนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆหมุนเข้านะคะ เครื่องมันเบาหรือมันจะดับนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ หมุนออกนะคะ หมุนกลับคืนนะคะ ทำยังไงก็ได้นะคะ หมุนกลับคืนให้รถมันเร่งที่สุด เร่งที่ว่าสุดที่ว่ามันจะเร่งได้นะคะ พอรถมันเร่งที่สุดแล้วนะคะ มาที่ตรงนี้นะคะ สกรูเดินเบานะคะ ให้หมุนกลับนะคะ หมุนกลับคืน ให้เครื่องมันเบาที่สุดนะคะ ไม่ใช่เบาจนรถดับนะคะ คือให้รถเบาและนิ่งที่สุดนะคะ เท่าที่รถมันจะนิ่งได้อะเนาะ หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปบิดที่คันเร่งดูนะคะถ้าบิดคันเร่งแล้วรถมันติดมือมันตามมือเราแสดงว่าใช้ได้นะคะ แต่ถ้ามันบิดแล้วมันยังวอดมันไม่ตามมืออยู่นะคะ เพื่อนๆก็กลับมาทำวิธีเดิมนะคะ ที่สอนไปเมื่อกี้นะคะ ทำไปนะคะ แล้วก็ลองกลับมาบิดดูอีกครั้งนะคะ ถ้ารถมันบิดติดมือก็แสดงว่าใช้ได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็คาบูแต่ละรุ่นนะคะ และรถแต่ละคันนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ วิธีนี้นะคะที่เราแนะนำนะคะ เป็นวิธีที่เราทดสอบแล้วและก็ดีที่สุดนะคะ ที่ทำกันนะคะ ทำยังไงก็ได้นะคะ ให้รถกับคาบูมัน balance กันที่สุดนะคะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง โอมมินิไบค์ Channel กันด้วยนะคะ ถ้ามีคลิปดีๆเด็ดๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำให้เพื่อนๆรับชมกันอีกนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ